กราบขอบพระคุณคุณลูกค้าที่น่ารักเป็นอย่างสูง ทริปพม่า ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตุลา สองห้าหกหก ทริปนี้บินจากสนามบินสุวรรณภูมิสู่ท่าอากาศยานย่างกุ้ง เที่ยวครบจบทุกไฮไลท์สำคัญไม่ว่าจะเป็นพระนอนตาหวาน พระนั่งหงาทัดจี เจดีย์โบตาทาว เทพทันใจ เทพกระซิบ เจดีย์ชเวดากอง เมืองย่างกุ้ง เมืองหงสาวดี ไหว้ครบทุกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วันนี้แม่อังขออนุญาตแนะนำการบูชาเทพกระซิบ นอกจากจะบูชาด้วยมะพร้าว กล้วยนาคที่เขาจัดไว้เป็นชุดๆแล้ว ยังนิยมบูชาด้วยน้ำนมและข้าวตอก รวมทั้งดอกไม้ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นดอกมหาหงส์ที่คนพม่านิยมใช้บูชาพระกันทั่วไป สำหรับการกระซิบนั้นควรขออย่างเดียวเท่านั้นนะคะ